พระคุณเช่นเดียวกันครับ นี่เป็นขวัญกำลังใจให้กับอาจารย์เดชามาสดมาแห้งก็ให้กำลังใจกันได้นะ <laughs> ไม่ได้ดูสดไม่เห็นที่หลังถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเข้าเรื่องเดี๋ยวยาว
你知道我对你不仅仅是喜欢。
<laughs> วันนี้เป็นเรื่องราวของคดีเช็คเด้ง เช็คเด้งเนี่ยระวัง เพราะมันมีอายุความร้องทุกข์ เนื่องจากความผิดเกี่ยวกับพรบเช็คเด้งเนี่ย มันเป็นความผิด ที่เป็นความผิดยอมความกันได้ เพราะฉะนั้นเวลาเขาจ่ายเช็คเด้ง ต้องดูในเรื่องของอายุความร้องทุกข์ให้ดี <laughs> มิฉะนั้น จะเสียท่าเมื่อไปถึงศาล อายุความร้องทุกข์นั้น กำหนดเอาไว้ที่ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 96 อ่านซ้ำๆย้ำๆหลายๆครั้ง <laughs> นะจะได้จดได้จำกันนะครับ มาตรา 96 เนี่ย องค์ประกอบของอายุความนั้นเนี่ยมันมีอยู่สองอย่าง รู้ เรื่องความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิด มันต้องสองรู้นะ รู้เรื่องกับรู้ตัว ต้องทั้งสองอย่าง เพราะนั้นเวลาท่าน ไปบรรยายฟ้อง <laughs> ลิ้นผ่าน ไปบรรยายฟ้องเนี่ย ถ้าท่านวางรูปคดีไม่ดี เพราะเรื่องนี้มันมีเรื่องของอายุความร้องทุกข์บรรยายตั้งต้นไปดีมันจะตายตอนจบ <laughs> ท่านต้องคำนึงถึงเรื่องอายุความร้องทุกข์ด้วย ท่านตั้งต้น เป็นกอไผ่เหลาลงไปเป็นบ้องกัญชาทันที <laughs> นะครับเพราะนั้นมาตรา 96 เนี่ยเขาบัญญัติไว้แล้วว่าเอาความผิดยอมความได้ต้องถ้าไม่ได้ร้องทุกข์ภายใน3 เดือนนับแต่วันรู้เรื่องความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิดเป็นอันขาดอายุความ ท่านทนายชยาสวัสดีครับอาจารย์เดชาดีเจโรเยที่เคารพขอบคุณท่านทนายชยาด้วยนี่เป็นแฟนตัวยงเลยนะเนี่ย <laughs> เป็นแฟนตัวยงแล้ว เดี๋ยวผมดูคอมเมนต์ก่อนโอเค นะครับ คราวนี้ อายุความเนี่ยความผิดต่อส่วนตัวต้องระวังเพราะมันมีอายุความสองขยัก ด่านแรกก็คืออายุความร้องทุกข์ เมื่อท่านไปแจ้งความต้องแจ้งความเพื่อดำเนินคดี อย่าไปรู้กฎหมายเยอะเลยบอกไปแจ้งความเพื่อไม่ขาดอายุความ <laughs> ไปแจ้งความเพื่อจะไปฟ้องเอง คือรู้กฎหมายแล้วไปแจ้งแบบนั้น ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปดำเนินคดีเองฟ้องเองแต่ทนายความกว่าจะจ้างกว่าจะจ่ายตังค์หาเงินครบกว่าจะร่างฟ้องไปยื่นติดคดีนั่นคดีนี่มันจะเกิน3 เดือน ก็เลยไปแจ้งความไว้ก่อน เพราะพรบเช็คเด้งเนี่ย มันต้องแจ้งความภายใน3 เดือนแต่เวลาไปแจ้งรู้มากเกินไปจะไปแจ้งว่าแจ้งไว้เพื่อไปดำเนินคดีเองแจ้งไว้เพื่อไม่ขาดอายุความก็เอาตรงๆอย่างเงี้ย แต่ฎีกาออกมาแล้วไอ้แจ้งแบบเนี้ย ไม่ใช่เป็นการร้องทุกข์ตามระเบียบ เพราะคำว่าร้องทุกข์ในนิยามศัพท์บัญญัติไว้ชัดเจนว่าการร้องทุกข์ที่ถูกกฎหมายและตามระเบียบนั้น ต้องแจ้งความเพื่อดำเนินคดี ไม่ใช่มาแจ้งความเพื่อ ไปฟ้องคดี ไม่ใช่ไปแจ้งความเพื่อไม่ให้ขาดอายุความ เสร็จแล้วมันจะกลายเป็น ขาดอายุความร้องทุกข์ เพราะเป็นการแจ้งร้องทุกข์ที่ไม่เป็นไปตามระเบียบ เพราะนั้นถ้าท่านไปแจ้งความอาญา ที่เป็นความผิดต่อส่วนตัวท่านต้องแจ้งความเพื่อดำเนินคดีเท่านั้น อย่าไปแจ้งความเพื่อไม่ขาดอายุความใดๆทั้งสิ้น ไม่งั้นจะตายน้ำตื้น โดยเฉพาะจะจ้างทนายฟ้องเอง คุณไปตั้งต้นที่ตำรวจก่อนเลยแจ้งไว้ก่อนแจ้งความเพื่อดำเนินคดีถึงที่สุด พอไปจ่ายตังค์ทนายแล้วมีทนายแล้วค่อยมาบอกพนักงานสอบสวนว่าไม่ต้องแล้วนะท่าน ใช้บริการทนายแล้วเดี๋ยวจะไปฟ้องเองเนี่ยอย่างนี้ได้ นะเพราะฉะนั้นพอท่านไปแจ้งความตำรวจ อายุความร้องทุกข์ภายใน3 เดือนมันจบสะดุดหยุดลงทันที ก็เหลือแต่อายุความฟ้องคดี คดีเช็คจำคุกไม่เกิน1 ปี อายุความฟ้องกี่ปีล่ะต้องไปดูมาตรา 95 ดูระวังโทษสิมาระวังโทษกี่ปีระวังโทษ1 ปีก็ อายุความฟ้องคดี5 ปี เพราะ5 ปีเนี่ยอัตราโทษจำคุก1 ปีจำคุกกว่า1 เดือนถึง1 ปี เพราะนั้นคดีเช็คคุณต้องฟ้องคดีไป5 ปี เมื่อไปแจ้งความตำรวจ เพื่อดำเนินคดีนะครับสบายใจละ นะเช็คเด้งใช่ไหม ไปแจ้งความดำเนินคดี เกิน3 เดือน4 เดือน5 เดือน1 ปี จะจ้างทนายไปฟ้อง อย่าให้เกิน5 ปีนะได้ ไม่ขาดอายุความ ฟ้องคดี นะครับนี่คือแพทเทิร์นพื้นๆ แต่ปัญหาต่อไปคือว่า ไอ้การที่ท่านจะไปแจ้งความภายใน3 เดือนนับแต่วันรู้เรื่องความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิด มันนับยังไงมันนับเริ่มจากตรงไหนอันนี้สำคัญ <laughs> ผมเตรียมฎีกา support ไว้เยอะเลยเรื่องประมาณนี้นะครับหลากหลายเลย วันนี้เอาเรื่องเช็คก่อน คราวนี้ท่านครับ เวลาท่านได้รับเช็คมาจากลูกหนี้ นะ ส่วนใหญ่ก็ซื้อเงินเชื่อนั่นแหละแต่จ่ายเป็นเช็ค แล้ว ค่อยไปขึ้นเงินทีหลัง มันก็ซื้อเชื่อเอาจะให้กี่เดือนล่ะ3 เดือนก็ลงวันที่ไปเลย3 เดือน นะครับ พอครบ3 เดือนจ่ายค่าสินค้าก็เอาเช็คไปเข้าธนาคารก็ไปฝากเงินนั่นแหละ ไปขึ้นเงินนะฮะเรียกชาวบ้านก็ไปขึ้นเงินส่วนใหญ่บัญชีเนี่ยนะก็ต้องเอาเข้าบัญชี ส่วนใหญ่ก็จะตีให้ เบยีเลยนะต้องฝาก นะคราวนี้พอ เจ้าหนี้ถึงกำหนด ต้องชำระหนี้ก็เอาเช็ค ไปเข้าบัญชี อาจจะฝากเขาไอ้เจ้าของอาจจะไม่ได้ไปเองหรอกนะให้ลูกน้องเอาเช็คเข้าบัญชีดิ ครบแล้ว นะ พอไปขึ้นบัญชีเสร็จฝากแล้ว ก็กลับบ้าน ลูกน้องไป พอสัก เดือนกว่าๆเขาเคลียร์ลิงบัญชีก็เสร็จธนาคารแจ้ง ท่านครับเช็คที่มาฝากไว้เนี่ย ติดต่อผู้สั่งจ่ายนะ <laughs> เพราะมันไม่มีตังค์นะครับให้ติดต่อผู้สั่งจ่าย นะ มันแล้วแต่ใช้คำพูดนะส่วนใหญ่ให้ติดต่อผู้สั่งจ่าย ด้วยความสุภาพ นะคำที่สุภาพคือติดต่อผู้สั่งจ่าย ถ้าเอาจัดจะคือไม่มีเงินในบัญชี <laughs> นะครับ หรือบางทีมันก็บอกว่าเช็คที่มาเอามาเข้าบัญชีเรียกเก็บไม่ได้ครับ นะดูเพราะหน่อยก็เช็คเด้งอะไร เงินไม่มีในบัญชีก็เรียกเก็บไม่ได้ นะก็โทรแจ้งเฒ่าแก่เช็คที่มาเข้าบัญชีเรียกเก็บไม่ได้นะครับอ๋อเหรอโอ้เด้งซะแล้วเช็ค นะครับ คราวนี้เวลาจะไปฟ้องคดี ก็จะไปรอเช็คไอ้ที่ เรียกเก็บเงินไม่ได้กลับมาเป็นหลักฐานว่าเช็คเด้ง พร้อมกับใบรับเช็ค นะครับพร้อมกับใบรับเช็คไอ้ใบคืนเช็คไม่ใช่ใบเรียกใบคืนเช็คจากธนาคาร รับเช็คที่เป็นเด้งด้วยแล้วก็รับใบคืนเช็คจากธนาคารมามันก็จะมีหลักฐานว่า เรียกเก็บเงินไม่ได้ก็คือเช็คเด้ง เพื่อนำมาฟ้องเป็นคดีอาญากดดันให้ใช้หนี้ตามเช็คไม่ฉะนั้นติดคุกนะ <laughs> มีนักวิชาการหลายท่านบอกว่าต้องยกเลิกเช็คเนี่ยไอ้พรบเช็คเนี่ย เพราะมันเป็นคดีแพ่งเป็นหนี้ทางแพ่ง แต่ร่างกฎหมายเช็คมาเพื่อให้ลูกหนี้เจ้าหนี้ซื้อขายค้าขายคล่อง นะมันกู้ไม่ได้ซื้อเงินเชื่อก็จ่ายเป็นเช็คถ้าเกิดเบี้ยวติดคุกนะเว้ย3 เดือน 7 เดือนก็ว่าไปจริงเจตนาเป็นอย่างนั้นอ่ะ ตอนหลังนี่มันกลายเป็นเครื่องมือของเจ้าหนี้ที่จะกดดันลูกหนี้ นะไม่งั้นติดคุก เขาบอกจะเลิกแต่ก็ยังไม่เลิกนะครับยังใช้อยู่ นะก็ยังไม่มีใครเห็นด้วยจะยกเลิกเพราะมันเป็นช่องทางหนึ่งที่ให้ทำมาค้าขายสะดวก ซื้อเงินเชื่อจะจ่ายเป็นเช็ค เบี้ยวติดคุก <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ได้ผลนะเพราะคนติดคุกมันก็ต้องยอมเคลียร์นะครับคราวนี้ปรากฏว่า ไอ้เจ้าแก่คนนี้คือนายหยองแล้วกัน นะธนาคารแจ้งเนี่ย ว่าธนาคารเนี่ย ไอ้ที่เอาเช็คมาเข้าเนี่ยเรียกเก็บกันไม่ได้ คุณแดงบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์ทานข้าวเย็นหรือยังครับทานเรียบร้อยครับขอบพระคุณครับคุณพิชิต สวัสดีครับอาจารย์เดชาวันไหนไม่ได้ดูอาจารย์ ไล่เหมือนขาดอะไรไปอย่างขอบพระคุณขอบพระคุณครับ นี่ต้องตบมือให้หน่อย FC นะครับมีใครทักมีเดี๋ยวผมเลย <laughs> ผมก็ คอยจะเปิดเลยจะด้วยนะตาไม่ค่อยดีขออภัย มาต่อ คราวนี้ปรากฏว่าคดีนี้เนี่ยนะครับ อีตอนที่ธนาคารแจ้งให้นายหยองรู้เนี่ย ว่าไอ้เช็คที่มาเข้าบัญชีเนี่ยมาเรียกเก็บไม่ได้นะเสี่ยหยองป๋าหยอง <laughs> คือวันที่อะไร15 กรกฎาคมนะครับ15 กรกฎาคมไม่ใช่ ต้นเดือนพฤษภาคม2526เดือนพฤษภาเนี่ยธนาคารแจ้งนายหยองว่าเช็คที่มาเข้าบัญชีนั้นเรียกเก็บไม่ได้นะขอรับอ๋อเหรอ นะหลังจากนั้นเนี่ยพฤษภามิถุนากรกฎาประมาณ2 เดือน15 กรกฎาคม1626นายหยองก็เลยให้ลูกน้องเนี่ยไปรับเช็คคืนมาจากธนาคาร นะแล้วก็รับใบคืนเช็คจากธนาคารมาเพื่อเป็นหลักฐานว่าเช็คมันเด้ง นะระหว่างที่ยังไม่ได้ไปรับก็ยัง ตามลูกหนี้เอ้ยยังไงเว้ยจ่ายเช็คมาชื่อนางสวยน้องสวยเช็คมันไม่มีเงินจ่ายจะว่าไงจะเคลียร์ไหมเนี่ย เดี๋ยวแจ้งจับนะเว้ย <laughs> นางสวยก็ เดี๋ยวเคลียร์ให้เจ้าแกเฮียนะเดี๋ยวหยองเดี๋ยวเจ้าแก เดือนที่2ก็ยังไม่โอเคเอาอย่างนั้นไม่เอาละ สั่งให้ลูกน้องไปรับเช็ค ไอ้ที่มันเด้งพร้อมกับใบคืนเช็คจากธนาคารเมื่อ15 กรกฎาคม 2526นะแล้วก็ไปแจ้งตำรวจเลยนะหาทนายความเลยแต่ไม่ใช่ทนายเดนะ <laughs> ทนายอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าฎีกาที่ปี2529 2529นี่อยู่ไหนวะเนี่ยเป็นอาจารย์สอนวิทยาลัยพยาบาลอยู่ยังไม่ได้เป็นทนาย นะก็จ้างทนายเลย นะทนายก็ดูข้อมูลมีหลักฐานอะไรแล้วจะแกโอ้ มีเช็คที่เด้งนะไอ้ที่ไปเด้งมาก็ปั๊มมาแล้วแล้วก็ไปคือเช็คจากแบงค์นะก็ไล่ดูแล้วไปรับมาเมื่อไหร่แล้วเท่าแกไปรับเช็คมาเมื่อ15กรกฎาคม2526เนี่ยหลักฐานเนี่ยใบคืนเช็ค ทนายก็เตรียม เรื่องเตรียมหลักฐานร่างฟ้อง ไปฟ้องวันไหนครับ ไปฟ้อง14ตุลา2526นะถ้านับจากเดือนกรกฎานะกรกฎาสิงหากันยาตุลา นะก็พอดีเลย3เดือน <laughs> เพราะว่ามัน15กรกฎาคมครึ่งเดือนนะ14ตุลาก็3เดือนไม่เกิน นะก็ใช้ได้เท่าแกนะฟ้องเป็นคดีเช็คแปลว่าจ่ายเช็คเด้ง ปรากฏว่า พอฟ้องแล้วเนี่ยไม่ได้แจ้งตำรวจด้วย นะจะให้ทนายจัดการให้ ฟ้องเอง ต้องมีการไต่สวนมูลฟ้อง นะไม่เหมือนอัยการเนี่ยรับเลย นะส่วนใหญ่จะรับเลย ไต่สวนอัยการมันกฎหมายมันมีแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมี <laughs> เพราะอะไร ใช้บริการตำรวจผ่านพนักงานสอบสวนอัยการมันมีการสกรีนถึง2ชั้น น่าเชื่อถือฟ้องปุ๊บรับเลยแต่ถ้าเกิดให้ทนายฟ้องเองนี่ต้องไต่สวนมูลฟ้อง ปรากฏว่าวันที่ไต่สวนมูลฟ้องคือไต่สวนว่ามีมูลไหม นะศาลท่านก็ดูฟ้องที่ร่างมานะ เขียนบรรยายฟ้องมา ว่าธนาคารเนี่ยแจ้งให้ทราบ ว่าเก็บเงินไม่ได้เดือนต้นเดือนพฤษภา <laughs> แล้วก็บรรยายฟ้องด้วยว่าไปรับเช็คใบคืนเช็คจากธนาคารเมื่อ15กรกฎาคมแล้วมาฟ้อง14ตุลา2526ศาลบอกเอ๊ะคุณรู้ว่าเช็คเด้งเมื่อเดือนต้นเดือนพฤษภา คุณมาฟ้องเดือน14ตุลา2526มันเกินกว่า3เดือน เกือบเดือนอ่ะมันเกินมาแล้วมันเกิน3เดือนแล้วนะ ศาลไต่สวนมูลฟ้องแล้วท่านพิพากษายกฟ้องเลยแมวเลย เงียวเลย เสียใจจนคำไหนเงียวเนี่ยหาไม่เจอจะเงียวเนี่ย นี่แล้วกันศาลยกฟ้องเลยเกิน คดีความผิดต่อส่วนตัว นะคุณบอกว่าธนาคารแจ้งเดือนพฤษภา ไปรับเช็คคืนเช็คมา15กรกฎาคมมาฟ้อง14ตุลาเกิน3เดือนมาเดือนนึงแล้ว ยกฟ้อง เอานายหยองบอกไม่ใช่ครับท่าน กฎหมายเขาเขียนเนี่ยนะมาตรา96เนี่ย อายุความเนี่ยร้องทุกข์เนี่ย มันนับ3 เดือนนับแต่วันที่รู้ความผิดนะแล้วก็รู้ตัวผู้กระทำความผิด หลักฐานของผมเนี่ยที่ผมรู้คือ ตัวเช็คที่รับมาจากธนาคารแล้วก็ใบคืนเช็ค มันระบุไว้ชัดเจนว่า15 กรกฎาคมไปรับเช็คมา นับมามันยังไม่ขาด3 เดือนเลยท่าน <laughs> ไอ้ที่ธนาคารแจ้งอ่ะ ไม่มีหลักฐานอะไรนะครับโทรแจ้งมันรับบรรยายฟ้องมาทำไม <laughs> เอาศาลก็บอกก็โทรแจ้งคุณน่ะคุณรู้ยังอ่ะ รู้ความผิดยัง รู้เรื่องความผิดยัง มาตรา96ก็ยังว่ารู้เรื่องความผิดนะ คำว่ารู้เรื่องความผิดไม่ได้แม้ว่ามีเอกสารหลักฐานนะมันต้องมีใบคืนเช็คนะ ธนาคารคุณบรรยายเองธนาคารแจ้งว่าเก็บเงินไม่ได้นั่นแปลว่าคุณรู้เรื่องความผิด แล้วคุณรู้ตัวไหม ใครจ่ายเช็คคุณคุณก็รู้ว่านางสวยจ่ายครบยัง ครบและยัง <laughs> และสองแยะยัง รู้เรื่องรู้ตัว แล้วคุณมาฟ้องเมื่อไหร่14 ตุลาคุณรู้ต้นพฤษภาเกินมาเดือนละ เกินมาเดือนละ ยกฟ้อง <laughs> แต่ยกบอกไม่ใช่อ่ะ ตามหลักฐานเอกสารเนี่ยใบคืนเช็คมันคือ15 กรกฎาคมยังไม่เกินครับท่าน ไอ้นั่นมันโทรศัพท์ไม่ใช่เป็นหลักฐาน <laughs> ผม ก็บรรยายฟ้องมาทำไม <laughs> ก็บรรยายฟ้องรายละเอียดทั้งนั้นนะก็เรียบร้อยนะครับปรากฏศาลยก นายหยองอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ยืนครับยืนต้องเสียใจใช่ไหม <laughs> เอ้ผมไม่มีเสียใจทำไงเอฟเฟกผมเนี่ย สองศาล ยกหมดเรื่องนี้เลยต้องขึ้นสู่ศาลฎีกา ประเด็นก็คือมันนัดวันไหนอะ ไอ้วันที่ธนาคารแจ้งบอกเอ้ยเช็คที่เข้าบัญชีมาเอาเช็คมาเอาไปเอาคืนไปนะเข้าบัญชีแล้วเรียกเก็บเงินไม่ได้ครับ ไม่มีหลักฐานอะไรเลยแต่รู้ <laughs> แต่ไปหลักฐานที่ตอนไปรับเช็คคืนกับใบคืนเช็คนี่แหละ ธนาคารออกให้เป็นเอกสารก็แนบมาในเอกคำท้ายคำฟ้อง นะแต่ศาลบอกไม่ใช่อ่ะคุณบรรยายมาคุณรู้ตั้งแต่ พฤษภา ไอ้เรื่องใบคืนเช็คอีกเรื่องหนึ่งไอ้ใบคืนเช็คเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งรู้มาตั้งหลายเดือนแล้ว <laughs> เป็นเกือบ2 เดือนน่ะไอ้ใบคืนเช็คเนี่ย เรื่องนี้เลยขึ้นสู่ศาลฎีกาครับ นะ ศาลฎีกาว่าไงผมอ่านให้ฟังนะเพราะว่าถ้าไม่อ่านเดี๋ยวบิดเบือน คำพิพากษาฎีกาที่สละสลวยซะเนาะศาลฎีกาวินิจฉัยว่า มีปัญหาเพียงว่าฟ้องโจทก์ขาดอายุความหรือไม่โจทก์ฎีกาว่าโจทก์ได้รับเช็คและใบคืนเช็คจากธนาคาร15 กรกฎาคม 2526 ต้องถือว่าโจทก์ได้รู้เรื่องความผิดของจำเลยและต้องเริ่มนับอายุความตั้งแต่นั้น แต่ตามทางไต่สวนได้ความว่า เมื่อต้นเดือนพฤษภาคม 2526 โจทก์ได้รับแจ้งจากธนาคารแห่งหนึ่งก็แล้วกัน โจทก์นำเช็คเข้าบัญชีเพื่อเรียกเก็บเงินว่าเรียกเก็บเงินตามเช็คไม่ได้การเรียกเก็บเงินตามเช็คไม่ได้ก็คือธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินตามเช็คนั่นเอง ความผิดย่อมเกิดขึ้นตั้งแต่วันนั้น และโจทก์ได้ทราบเรื่องความผิดแล้วตั้งแต่วันที่โจทก์ได้รับแจ้งจากธนาคารการนับอายุความไม่ว่าคดีใดๆนับตั้งแต่วันที่ความผิดได้เกิดขึ้น จะถือเอาวันอื่นเช่นวันรับเช็คหรือใบคืนเช็คมาเป็นวันเริ่มนับอายุความหาได้ไม่ ดังนั้นเมื่อโจทก์ไม่ได้ร้องทุกข์และนำคดีมาฟ้อง 14 ตุลา 2526 เกินกว่า 3 เดือนนับแต่โจทก์ทราบเรื่อง การปฏิเสธการจ่ายเงินตามเช็คของธนาคารฟ้องโจทก์จึงขาดอายุความพิพากษายืนยกฟ้อง <laughs> แต่ได้ดีเลย นะแต่ก็ไปว่ากันทางแพ่งนะ ก็ไม่มีผลอะไรเลยนะครับเพราะว่าเกิน เพราะไปเข้าใจผิด นะอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะในคดีเกี่ยวกับเช็ค เขาเอาวันแต่รู้เรื่อง ไม่ใช่เอาเอกสารเป็นหลักฐาน นะครับ แล้วเวลาไต่สวนก็ไปบอกก็อีกว่ารู้แล้วจริงจะไม่บอกไม่รู้ถ้าก็จบ <laughs> ผมรู้ตอนไปคืนเช็คเนี่ยตอนรับเช็คกับใบคืนเช็คเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบนึงนะเพราะนั้นเวลาฟังแนวฎีกาก็ต้องฟังข้อเท็จจริงอย่างละเอียดด้วยนะเพราะบางคดีก็เอาใบคืนเช็ค เพราะอะไรอันนั้นไม่มีเรื่องรู้มาก่อน นะ คือไม่รู้เลย รู้ตอนที่ไปเอาเช็คคืนนี่แหละ <laughs> กับใบคืนเช็คมามันก็ตามนั้นแต่อันนี้มารู้ก่อนตั้งเกือบ2 เดือน เพราะธนาคารแจ้งนะครับว่าเช็คที่เอามานั้นเก็บเงินไม่ได้ มันก็ตีความว่าเก็บเงินไม่ได้คือธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินเปล่า ก็เรื่องเดียวกันแหละ <laughs> นะครับ นี่แหละครับ ประเด็นของคดี อาญาความผิดต่อส่วนตัวกรณีเช็คเด้งก็ต้องระวังเรื่องนี้ให้ดี นะเพราะนั้น จริงๆแล้วเนี่ย นะทางแก้ถ้าจะเตรียมหาเงินจ้างทนายมาทันทนายไม่ว่างอะไรเนี่ย นายหยองจะต้องไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีที่โรงพักทันที ไปธนาคารโทรเอ้ยเช็คเข้ามาเรียกเก็บมาได้แจ้งความเลย ไม่รู้ละไม่เป็นไรละยอมความได้แจ้งไปก่อนไม่ต้องไปเกรงใจหนังสวยก็ละแจ้งเลย <laughs> รู้แจ้งไว้ดำเนินคดีแล้วมาคุยกัน นะ แล้วจะจ้างทนายฟ้องเอง2 ปี 3 ปีก็ยังฟ้องได้นะ รอต่อรองว่าไงน้องสวยว่าไงแจ้งตำรวจเพื่อดำเนินคดีแล้วนะ <laughs> ผัดผ่อนก็ผัดผ่อนไปเอา2 ปียังไม่ให้ ดำเนินคดีเลยทนายฟ้องเองอะไรเงี้ยได้ เพราะอายุความฟ้องคดีมันยังไม่จบ <laughs> มัน5 ปีอ่ะ อย่างเงี้ยมันก็ยืดยื้อยืดยื้อยืดเยื้อยืดยื้อยืดเยื้อ <laughs> ยืดเยื้อได้ไหมเป็นปันยืดเยื้อได้ นะกรณีที่นางสวยเกิดจะยื้อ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 นี่ยื้อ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 จนเกิน3 เดือนเลยแล้วตัวเองยังไม่ได้แจ้งตำรวจอ่ะ แล้วต้องแจ้งเพื่อดำเนินคดีนะครับ แจ้งเพื่อดำเนินคดีก็จบแล้ว และพอแจ้งแล้วอ่ะเดี๋ยวรอต่อรองรอคุยกับว่าไป อย่าคุยเกิน3 เดือน6 เดือน7 เดือน8 เดือนปีก็ยังได้ ไม่มีปัญหาเพราะเขาพอผิดต่อส่วนตัวก็ยังคุยกันดูเขายังจะไกล่เกลี่ยก็ไกล่เกลี่ยไป2 ปียังไม่ได้คืนเลยงั้นจ้างอะไรฟ้องเองก็ยังได้ นะครับเพราะนั้นนี่เป็นความผิดพลาด ในกระบวนการวิธีพิจารณาความอาญา นะเพราะนั้นรู้แล้วใช่ว่าอย่าทำอีก <laughs> อย่าทำอีก และทั้งหลายทั้งปวงนี้คือสาระความรู้ที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้นะครับผมพยายามจะมาให้จบสั้นๆเดี๋ยวคลิปผมยาวดาวน์โหลด อ๋อเดี๋ยวผมแชร์ไม่ได้นะช่วยแชร์มันด้วยเพราะว่า ไม่รู้ใครไปเล็กรายงานสแปมผมไปแล้วไม่รู้กลุ่มไหนเนี่ยผมออกจากกลุ่มมากลุ่มหนึ่งแล้ว คือแชร์ไปตอนไลฟ์สดอ่ะ มันตอนบ้านเนี่ยผมแชร์ไลฟ์สดไปไง พวกรายงานว่าผมเป็นสแปมอะไรก็ไม่รู้ และ Facebook ก็รายงานว่าคุณได้ไปโพสต์ผิดกติกาชุมชนบล็อกไปอีกไม่ให้ผมแชร์ ผมไม่แชร์แล้วกันเนี่ยไม่เอาแล้วยุ่งจังเคยทีแล้วแชร์ไปแชร์มาโดนบล็อกเลยไอ้โดนรายงานเพราะรายงานจากก็กระเบิดมาให้ผมแชร์เลยตอนนี้ผมแชร์ไปไหนไม่ได้แล้วนะนอกจากแชร์ตัวเองแชร์ในเพจตัวเองแชร์ในกลุ่มตัวเอง แต่ไปแชร์กลุ่มอื่นไม่ได้ถูกรายงานทั้งนั้น ขอบพระคุณที่รายงาน <laughs> ขอบคุณที่รายงานผมนี่ผมไม่แชร์ <laughs> เอาโอเคครับอันชีวิตของเราทั้งสั้นนักต้องรู้จักทำประโยชน์ก่อนจะสายทิ้งไว้เป็นอนุสรณ์หลังความตายมีความหมายคงอยู่ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมอาจารย์เดชาอนุทิตกุลจากลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามครับ